สวัสดีครับ ผมแบงค์นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือ iPhone นะครับผมกับในส่วนของ Fortuner นะครับรุ่นใหม่ที่มาพร้อมกับฟังก์ชัน Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับ เรามาชมกันนะครับว่าเราจะเชื่อมต่อกันยังไงนะครับ เดี๋ยวผมพาไปแนะนำวิธีการใช้งานครับ
นี่เลยนะครับ ก็จะเป็นหน้าจอขนาดใหม่แล้วก็รูปแบบใหม่ของ Toyota Fortuner นะครับผมที่มาพร้อมกับระบบฟังก์ชัน Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay ที่เป็นแบบไร้สายนะครับ เรามาดูวิธีการเชื่อมต่อกันเลยครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็ไปที่การตั้งค่าของตัวรถนะครับ แล้วก็มาที่ Setting นะครับ หรือการตั้งค่านะครับ จะเป็นเหมือนการเพิ่ม Bluetooth นะครับผมก็คือ Add device เลยนะครับ นะฮะแล้วก็จะต้องเชื่อมต่อ Bluetooth นะครับ ผ่านโทรศัพท์นะครับ หมายความว่าในส่วนของโทรศัพท์ แล้วก็ตัวรถต้องมีการเชื่อมต่อ Bluetooth กันก่อนนะครับ
หลังจากนั้นเรามาที่โทรศัพท์ของเรานะครับ มาที่การตั้งค่า Bluetooth นะครับ แล้วก็เพิ่มอุปกรณ์เข้าไปใหม่นะครับ ชื่อว่า Car Multimedia ครับผม หลังจากมีการเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของฟังก์ชัน Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay ก็จะมีการขึ้นแจ้งเตือนมาที่หน้าจอครับผม เราก็กดการเปิดใช้งาน CarPlay ได้เลยนะครับ
หลังจากมีการเชื่อมต่อ Bluetooth เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของฟังก์ชัน Apple CarPlay เขาก็จะมีการเปิดใช้งานอัตโนมัติเลยนะครับ ลูกค้าสามารถไปที่หน้า Home นะครับผมหรือว่าหน้าหลักนะครับ แล้วเข้ามาที่เมนูอีกครั้งหนึ่งครับผม แล้วก็เลือกฟังก์ชันที่เป็นนะครับ Android Apple CarPlay นะครับ ในส่วนของ iPhone นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นการเปิดใช้งาน Apple CarPlay แบบไร้สายเลยนะครับ เป็นการเชื่อมต่อกันผ่านบลูทูธนะครับ ในส่วนของหน้าจอนะครับ ก็เป็น Android Apple CarPlay นะครับ ทั่วไปเลยนะครับ เราสามารถใช้ฟังก์ชัน
ในส่วนของแผนที่เราก็สามารถใช้แบบไร้สายได้เลยนะครับ ตอนนี้โทรศัพท์ของเรานะครับ สามารถวางตรงไหนก็ได้ในส่วนของตัวรถนะครับ
ในส่วนฟังก์ชันที่เป็นของ Android Auto นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งานในคลิปถัดไปนะครับ
ครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจ Fortuner นะครับ เราก็มี Fortuner ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เป็น Fortuner Leader รุ่น G นะครับ แล้วก็โปรโมชั่นดีมากๆเลย ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับผมทางแชทหรือว่า inbox ของ Toyota นะครับสำหรับวันนี้แบงค์ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ